จะบอกว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าการเขียนโค้ดมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่จริงแล้วครับก็คือถ้าเราลองไปทำ research เนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มที่สอนการเขียนโค้ดสำหรับแบบฝึกหัดที่เหมาะกับเด็กอายุ 4-5 ขวบ เรื่องบางเรื่องเนี่ยโรงเรียนสอน coding ในไทยเขายังไม่มี ซึ่งเราก็ไปเจอว่าแบบ โรงเรียนรัสเซียก็มีนะโรงเรียนอินเดียก็มีที่เขาสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วเขาก็สอนออนไลน์ผ่านมาในราคาที่ไม่ได้แพงกว่าเมืองไทยเลยพ่อแม่หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยทำเกมเล่นเกมอะไรไปอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์กับอนาคตไหมแต่จริงๆมันก็ผมมองว่ามันก็เป็น soft skill ที่มันสร้างเสริม skill บางอย่างที่มันต่อยอดไปได้ในอนาคตได้อะไรครับสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาถนัดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้เราก็ดูแลใกล้ชิดทำเขาไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็ผลักดันเขาได้ง่ายขึ้นในช่วงเด็กนะครับแต่ช่วงโตขึ้นไปก็เดี๋ยวเขาก็ต้องไปขั้นสูงกว่านี้แล้วเราอาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก ก็อาจจะเป็นความโชคดีของเขาที่มีพ่ออยู่ข้างๆแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ผมอนุช สุนทรนะครับหรือเรียกสั้นๆพ่อจังนะครับเป็นพ่อของน้องจิน
ผมจินครับอายุ 11 ขวบนะครับ จากโรงเรียนสาธิตประสานมิตรครับ
เราเองตอนสมัยวัยรุ่นก็เป็นทางนักดนตรีแล้วก็เรียนทางด้าน programming มาเนอะเราก็สอนทั้งสองอย่างให้เขาได้แต่ว่าเขาโดดเด่นเรื่องนี้ครับเราก็ไปลองไปแข่งไปลองอะไรดูในระดับรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาเป็นยังไงเนอะก็ได้แชมป์ระดับประเทศได้อะไรอย่างเงี้ยมาครับเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ควรจะสนับสนุนให้เต็มที่เพราะว่าดูเหมือนเขาจะถนัดด้านนี้เป็นพิเศษแล้วก็ชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนสมัยเด็กๆ พ่อผมก็ให้ไปทำพวกแบบเอาบล็อก coding พวก logic puzzle เอาแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเกี่ยวกับ coding อ่ะผมเริ่มแบบทำได้เก่งๆปุ๊บพ่อผมก็อย่างที่บอกว่าให้ลองไปแข่งดูแล้วลองไป หาครูมาสอนไป
เริ่มทำอะไรที่ยากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ทำอะไรมา
จริงๆจริงๆมันอาจจะเหมาะกับเด็กทั่วไปนะการศึกษาไทยครับแต่หมายถึงว่าลูกเราพอเราเจอทางพิเศษแล้วเนี่ยเราก็มีคุยกับโรงเรียนบ้างมีอะไรซึ่งโรงเรียนเขาเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยลูกเราเราอยากพาลูกไปในทางนี้ก็จะต้องไปเรียนพิเศษไปอะไรข้างนอกเยอะหน่อยหรือว่าไปแข่งขันเยอะหน่อยเขาก็เข้าใจนะซึ่งไปคุยกับผู้อำนวยการอะไรเงี้ยเขาก็มองว่ามันไม่ต่างกับเด็กที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เขาแบบไปแข่งชิงเหรียญไปอะไรเงี้ยเขาก็ให้โอกาสว่าแบบไปเรียนห้องออนไลน์ไหมไปอะไรไหมที่มันไม่ต้องรับผิดชอบมากเท่านักเรียนปกติอะไรเงี้ยครับเขาก็ช่วยอยู่นะครับเขาก็เข้าใจว่าเด็กที่มีความสามารถพิเศษก็ต้องมีทางพิเศษของเขาอย่างเงี้ยครับแต่มองไปในอนาคตอย่างหลายๆโรงเรียนตอนนี้ผมมองว่าแบบ ก็มีอยู่ครับบางโรงเรียนก็มีแบบห้อง AI มีห้องอะไรตั้งแต่มัธยมแล้วเนี่ยผมมองว่าก็มีหนทางให้เขาอยู่ไม่ถึงขนาดที่แบบเฮ้ยต้องออกมา homeschool อะไรเพื่อที่จะเรียนอะไรอย่างนี้อย่างเดียวครับแล้วโรงเรียนหลายๆโรงเรียนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าแบบความรู้มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนนะมัน เด็กๆก็ ควรจะมีโอกาสได้ออกไปหาความรู้เองในสิ่งที่ตัวเองถนัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยโรงเรียนสอน coding ในไทยเขายังไม่มี ซึ่งเราก็ไปเจอว่าแบบ โรงเรียนรัสเซียก็มีนะโรงเรียนอินเดียก็มีที่เขาสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วเขาก็สอนออนไลน์ผ่านมาในราคาที่ไม่ได้แพงกว่าเมืองไทยเลย ก็เลยลองส่งไปดูครับแล้วครูอินเดียก็คือแบบโอ้ยสอนจริงจังมากสอนเทคนิคอะไรนั่นมาก ก็เรียนอยู่ปี 2 ปีนะครับกับครูอินเดียผ่านทางออนไลน์นะครับอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งเนี้ยซึ่งก็รู้สึกว่าเป็น choice ที่ถูกกว่าแล้วก็ดูเหมือนจริงจังกว่าที่สอนกันในเมืองไทยที่เป็นโรงเรียน coding แบบสนุกสนุกซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับครั้งแรกๆมีร้องไห้ด้วยครับเพราะ ครูจิกมาก ก็มีน้ำตาซึมมีอะไรด้วยจนครูต้องแบบหยุดสอนไปกลางคันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนหลังๆเขาเริ่มปรับตัวได้นะว่าแบบมันไม่เหมือนเรียนสนุกสนุกกับครูคนไทยที่นั่นแล้วครูอินเดียเขาจะจริงจังหน่อยเรียนทฤษฎีจริงจังหน่อยอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็โอเคอยู่เนาะใช่ไหมที่เรียนก็ไปได้อยู่ครับพ่อแม่หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยทำเกมเล่นเกมอะไรไปอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์กับอนาคตไหมแต่จริงๆมันก็ผมมองว่ามันก็เป็น soft skill ที่มันสร้างเสริม skill บางอย่างที่มันต่อยอดไปได้ในอนาคตได้อะไรครับจุดเด่นเขาคงเป็นตรงนั้นนะครับที่เล่นเกมไปด้วยสร้างเกมไปด้วยแล้วก็ได้ skill coding เชิงวิชาการไปด้วยครับ
ความยากเหรอครับมันคือผมว่ามันน่าจะเป็น logic ของมันนะครับ logic ของมันก็คือแบบ
การสร้างเงื่อนไขการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยใช่ไหมที่มันยากใช่ไหม ไอ้ช่วงเด็กๆเนี่ยเป็น block coding เนี่ยมันอาจจะยังไม่ต้องจำอะไรมาก ใช่ไม่เหมือน text coding ที่เราทำใช่ไหมครับความยากมันก็จะอยู่ที่วิธีคิดวิธีนั่นแหละที่มันยากครับจากที่ผมสังเกตนะผมเป็นคนที่ชอบสังเกตลูกมากเลยคือหมายถึงว่าเฮ้ยมองหน้ามองแววตามองภาษากายเขาอย่างเงี้ยครับก็คือมีเบื่อบ่อยๆเลยครับมีบางทีก็คือแบบไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็นนะแต่ในฐานะที่เราอยากให้เขาไปแบบในขั้นสูงเนี่ยเราก็ต้อง push ให้มันถึง limit อะพอถึง limit ปุ๊บแล้วเราเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็ต้องถอยแล้วก็ให้เขาผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เบื่อมีแน่นอนครับแล้วก็แบบทะเลาะกัน <laughs> ก็มีบ้างนิดหน่อยนะ
ส่วนใหญ่ Chat GPT อย่างเดียวเลยครับ AI อย่างอื่นมันไม่ค่อยใช้ Chat GPT ก็มีใช้แบบใช้วาดรูปบ้าง ใช้ช่วยเขียนโค้ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ติดปัญหาอะไรก็ลองไปถามมันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยเราได้ สมมุติผมเขียนอะไรไม่เป็น ผมก็ให้มันเขียนให้อะไรอย่างเงี้ยครับ เชื่อบ้างครับ แต่มันบางอย่างผมก็ต้องอ่านดูว่ามันถูกจริงไหมวะ สมมุติว่าผมถามมันแล้วมันมั่วใช่ไหม ผมก็ถาม AI ตัวอื่น
<laughs> เอาโยนไปเช็ค <laughs> ก็ใช้เยอะแต่เวลาใช้ก็ต้องบอกเขาว่าระวังนะไม่ใช่ว่าเอาคำตอบจากมันมาเป็นยวงอย่างเดียวเลยนะก็คือต้องคิดตามมันหรือว่าใช้มันเพื่อช่วยสอนเราอะไรครับไม่ใช่ใช้มันเพื่อเอาผลลัพธ์ออกมาแล้วก็เอาไปใช้โดยที่เรายังไม่เข้าใจนะเพราะว่าเขาก็ยังเด็กอยู่ยังไม่ใช่วัยทำงานที่ต้องการ production ที่มันเร็วต้องการผลลัพธ์ที่มันเร็วอะไรครับ ความเข้าใจมันสำคัญกับเขามากกว่าเวลาใช้ AI ก็คอยเตือนเขาคอยดูเขาไว้ว่าอย่าใช้เป็นทางอย่างนั้นนะว่าแบบเฮ้ยเอาผลลัพธ์มาง่ายๆอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งยังไม่ใช่วัยที่เหมาะอะไรเงี้ย
Roblox นะครับมันเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ว่าใครครับก็คือสามารถเอาเกมเข้าไปใส่ในแพลตฟอร์มเขาได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆหรือมีแบบมีlicense อะไรเหมือนใน Steam อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นใครเราสร้างเกมแบบเอาบล็อกบล็อกมาวางบล็อกหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อเกมอะไรก็ได้เลย แล้วเราก็กด Publish ก็สามารถให้เพื่อนเราเข้ามาเล่นหรือไม่ว่าใครที่มี user Roblox เนี่ยครับเข้ามาเล่นได้
ก็คือสร้างง่ายส่งให้เพื่อนเล่นง่ายเล่นก็ง่ายด้วยใช่ไหมมันก็ค่อนข้าง open นะครับแล้วก็เด็กๆก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่แล้วก็แชร์กันได้เรียกว่าทันทีเลยเหมือน Facebook เหมือน YouTube อย่างเงี้ยเลยครับ
สมัยก่อนผมเล่น Roblox ก็คือแบบผมก็จะเล่นเพื่อความสนุกใช่ไหมเล่นกับเพื่อนเราถ้าจะมีเป้าหมายก็น่าจะไปเวลสูงสุดในเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็คงอยากชนะอยู่แล้ว คงไม่มีใคร มาเล่นเกมเพื่อที่จะแพ้ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเวลาผมสร้างเกมเป็นแล้วเนี่ย ผมเล่น Roblox เนี่ยผมก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยเกมนี้mechanic เขาเจ๋งอ่ะเขาทำได้ยังไงอ่ะ game design เขาเจ๋งเสียงเขาเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องไปฝึกเรื่องวิธีการคิดก่อนนะครับ ว่าคิดยังไงเพื่อที่จะให้มันแบบได้ผลลัพธ์ของเรา ให้เขาไปลอง block coding นะครับ code.org อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเอาบล็อกมาต่อต่อกัน ซึ่งมันจะแทบไม่ต้องจำโค้ดอะไรเลย แล้วก็แค่ต้องใช้วิธีคิดของเรา มันก็เป็นวิธีการฝึกวิธีคิดที่ดีครับ แล้วพอเราเริ่มเก่งๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมาเริ่มแบบเขียน text coding อะไรอย่างงี้ได้แล้ว มันก็จะมีแบบ เรื่องจำโค้ดเรื่องอะไรมาบ้าง ตอนนี้ผมก็ฝึกภาษา Python อยู่นะครับ มันเป็นคือคนหรือไม่ก็แบบเว็บไซต์อะไรเงี้ยใช้ภาษานี้เยอะมากครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่แบบง่ายมากในการใช้ครับ ของแต่ละอย่างนะมันแทบจะมีแบบวิธีลัดมาให้เราเขียนได้หมดแล้วไม่เหมือนแบบ Lua ที่เราต้องมาค่อยๆเขียนทีละบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยครับ Python แล้วก็แบบใช้คำสั่งเดียวแล้วมันก็ work เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมมองว่าเขาก็เหมือนเด็กธรรมดาเลยเวลาเล่นเกมอะไรก็คือโวยวายกับเพื่อนเสียงดังไม่ได้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเลยนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นก็คือเรื่องความอดทนนะครับหมายถึงว่าอดทนทำอะไรได้นานขึ้นมีสมาธิกับสิ่งที่ต้องทำได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในการเขียนโค้ดในการทำเกมบางทีแก้ปัญหาอะไรเงี้ยมันต้องจดจ่อเลยมันต้องโฟกัสก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรอย่างนี้ได้ดีขึ้นแต่ ชีวิตทั่วไปก็คือเหมือนเด็กปกติครับร่าเริงโวยวายอะไรผมก็ปล่อยเขาเกรียนเต็มที่ไม่เคยห้ามไม่เคยอะไรครับ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเก่งในรุ่นเขาเนี่ยแต่พอโตขึ้นไปในมัธยมที่มีเด็กเริ่มมาทำเรื่องนี้มากขึ้นอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแล้วก็ได้นะ แต่เราก็พยายามผลักดันให้เต็มที่เพราะเรารู้ว่าเขาถนัดด้านนี้ครับก็เรียนรู้ก่อนเพื่อนแล้วก็ผลักดันให้เต็มที่นะก็อย่างที่ว่าครับก็คืออยากให้เขาลองไปแข่งไปชิงทุนไปอะไรเรื่อยๆเพราะว่า พูดตรงๆว่าถ้าไปเติบโตทางด้านนี้ในต่างประเทศนะครับ มันมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรมากกว่า แล้วก็เร็วกว่า แล้วก็โอกาสในการทำงานที่ดีมันก็เยอะกว่าครับ ก็ความฝันผมก็คือก็ค่ายคอมให้เขาเข้าไปได้ หรือว่าถ้าได้ทุนก็ไปเลยครับไปเลย จะบอกว่าหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าโค้ดมัน การเขียนโค้ดมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่จริงแล้วครับก็คือถ้าเราลองไปทำ research เนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มที่สอนการเขียนโค้ดสำหรับรุ่นเล็กตั้งแต่จิ๋วเลยอย่างใน code.org นี่ก็มีตั้งแต่แบบฝึกหัดที่เหมาะกับเด็กอายุ 4-5 ขวบ ถ้าไม่อยากจับคอมก็ปริ้นออกมาเขาเรียกว่า unplug coding ก็คือปริ้นออกมาเป็นกระดาษ แล้วให้น้องทำเหมือนคล้ายๆบอร์ดเกมในกระดาษเลยก็ได้ ถ้ายังไม่อยากให้จับพวกจออะไรครับหรือว่าไล่ไปเลยจนถึงอายุ 12 เขาก็มี ไว้ให้นะในเว็บ code.org หรือว่าแม้กระทั่ง โรงเรียนสอน coding เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะมากๆ แล้วเขาก็เริ่มเอาครูที่เข้าใจจริง ๆ มาสอนแล้วไม่ใช่ครูสอนพิเศษทั่วไปนะเริ่มเอาแบบครูจบ com sci ครูจบอะไรมาสอนเงี้ยก็เริ่มเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งผมว่าแบบลืมไปได้เลยว่าเรื่องโค้ดมันเป็นเรื่องของแบบเด็กรุ่นโตแล้วหรือว่าผู้ใหญ่แล้วอะไรครับ มีแพลตฟอร์มที่สอนได้มากมายเลย แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงก็คือเกมอะครับก็อย่าเพิ่งมองมันว่าเป็นตัวร้ายเสมอไปนะถ้ามันสามารถทำให้ลูกเราเรียนรู้ skill อะไรได้มากขึ้นเราก็ลอง research ดูครับว่า จากที่เขาติดเกมเนี่ยเราสามารถป้อนอะไรให้ลูกได้บ้าง อย่างจินที่ผมเองก็สามารถป้อนเรื่อง coding เพิ่มไปให้เขาได้จนเขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องวิชาการไปด้วยได้ครับก็พยายามมองเป็นโอกาสก็ได้ ถ้าลูกชอบเรื่องเกมอะไรครับ
ซีรู้นะคะว่า Ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ